สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถทรงสปอร์ตนะครับผม กับเจ้าคันนี้ครับ hyundai elienta นะครับ hyundai elienta ปี 2013 นะครับ เครื่อง 1,800 GLS นะครับ ราคานะครับ สุดเร้าใจครับผม ราคาเพียง 118,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 118,000 บาทเท่านั้นนะครับผม มาไล่เรียงกันเลยนะครับผม hyundai elienta คันนี้ครับ มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับผม สีโดยรวมสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผม ย้ำเลยนิดๆหน่อยๆนะครับผม ด้านหน้าครับ ไฟเป็นทรงนี้นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ยังสวยๆใสๆอยู่นะครับ ไฟเป็นซีนอนแล้วนะครับ จากโรงงานนะครับ ทรงสปอร์ตสวยๆครับ ราคา จับต้องได้นะครับ มาพร้อมกับกุญแจคีเลตโกนะครับผมตัวนี้นะครับ ทันสมัยมาก push start นะครับ ไล่มาด้านข้างครับแม็กครับแม็กขอบ18นะครับ ลายนี้นะครับ สวยๆเลยเท่ๆเลยนะครับ แต่ยางเก่าแล้วครับ ลูกค้าอันนี้ยางเก่าแล้ว ผมต้องบอกลูกค้าก่อนเลย ยางเก่าแล้วนะครับ ผมขายตามนี้เลยนะครับผม สีโดยรวมสวยใสนะครับผม แล้วก็ ฟิล์มประหลอดรอบคันครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับ ด้านข้างให้สเกิร์ตมาครับ สวยงามครับ ตัวนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ กุญแจ keyless นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เรากดอย่างนี้ครับ มันก็จะล็อกนะครับ กดอีกทีครับ มันก็จะปลดล็อกให้นะครับ ภายในมาพร้อมกับสีดำนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังครับ พรมกระดุมรอบคันครับ เบาะไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ ชมด้านท้ายครับ ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บ่งบอกว่าเป็น ฮุนไดนะครับ รุ่น elantra นะครับ ไฟนะครับ ซ้ายขวาครับ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนทันทีนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เปิดที่ฝาท้ายได้นะครับ ปลดจากรีโมทได้นะครับ เป็นกรไฟฟ้านะครับผม พื้นพรมยังอยู่ครบครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบครับ แม่แรงนะครับ เดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับลูกค้าแล้วก็ option นะครับ เปิดเบาะนะครับจากด้านหลังได้เลยกดนะครับนี่นะครับดึงนะครับสลักเข้าหาตัวนะครับเบาะก็จะพับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกดทิ้งไว้ปั๊บ กดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม40 60นะครับ รุ่น GLS นะครับผมรุ่นย่อยนะครับ ไล่มาสีด้านนี้ครับสีผมให้เลย 85% ได้นะครับ 85% เลยนะครับ กุญแจคีเลตนะครับผม นี่ครับมาชมด้านหลังครับ เบาะหนังฟูๆแน่นๆนะครับนี่นะครับ ปลดล็อกได้เลยนะครับนี่ครับนี่ พับ40 60นะครับ พับลงไปได้อีกนะครับพอดีติดคนขับนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนวางแก้วน้ำ2ช่องมาให้นะครับ ภายในสีดำดุดันนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ แผงประตูครับ มาชมด้านหน้ากันครับ กระจกครับลูกค้ากระจกครับนี่ปั๊มฮุนไดนะครับ มีหมดทุกบานนะครับ มีหมดทุกบานเลย นะครับ นี่นะครับ น็อตไม่ขยับครับ เลเบลที่ควรจะมีอยู่นะครับผมตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า คนขับนะครับ ปรับเดินหน้านะครับถอยหลังขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็เอนเบาะนะครับแล้วก็มีตัวดันเบาะ ตัวดันเบาะนะครับนี่ครับเป็นตัวดันเบาะ เป็นตัวดันเบาะนะครับ ภายในครับ เบาะดำด้ายแดงครับ นี่นะครับกุญแจ keyless go นะครับ ปุ่ม push start ครับ กด โอเครถสตาร์ททีเดียวติดชึ่งนะครับ ไมล์นะครับไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 172,099 กิโลเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นระบบออโต้นะครับ ระบบออโต้นะครับ ตอนคืนเนี่ยจะเปิดเองนะครับหรือลงอุโมงค์เนี่ยมันจะเปิดให้เองนะครับมีแสงสว่างมันก็จะปิดให้เองนะครับผมครับเรือนไมล์สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับอนาล็อกกึ่ง ดิจิตอลนะครับผสมผสานกันได้ลงตัวนะครับผม ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น นาฬิกานะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเนี่ยผมลองแล้วลำโพงมันแตกนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ลูกค้าดู เดี๋ยวนะครับเล่นซีดีได้นะครับตัวนี้ MP4 MP3 ได้ ครับผม แล้วก็มี เสียบพอร์ตนะครับ AUX iPod USB ได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ลำโพงเสียงมันแตกอยู่นะครับ ลูกค้าผมแจ้งก่อนนะครับ ก็คือ ก็เครื่องเล่นเขาเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนแค่ลำโพงนะครับ ก็โอเคแล้วครับผมนะครับ ด้านนี้ airbag คู่นะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับ1ใบนะครับผม ด้านนี้นะครับ แอร์ช่องแอร์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ที่เก็บของครับ นี่ครับ ที่เก็บของอยู่นี่นะครับผม แล้วก็พวกนี้เป็นระบบแอร์นะครับผม เป็นแอร์นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับผม ผสมกับอนาล็อกนะครับ คือแดชบอร์ดคอนโซลเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ ร่วมสมัยมากนะครับ ดูดียังดูดีอยู่เลยนะครับ เบาะฟูๆแน่นๆนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์นะครับ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับ วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ แล้วก็ด้ามเบรกมือครับ ที่เท้าแขนขนาดใหญ่นะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ตัวนี้ก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันครับ ภายในถือว่าดีครับลูกค้า ยังดูดีอยู่เลยนะครับผม นี่ครับปุ่ม push start นะครับ option เยอะครับคันนี้ครับ โอเค เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ตะเข็บเดิน สวยๆเลยนะครับ เลเบลที่ควรจะมีก็อยู่ครบนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆครับ เครื่องเดินนิ่งครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับผม ช่วงล่างแน่นเลยนะครับ รถทรงสปอร์ตครับ ภายในครับ หรูหราครับ ดูดีเลยนะครับ โอเคก็จบไปกันแล้วนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ hyundai elienta นะครับ ปี 2013 เครื่อง 1,800 cc ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับ ราคาเพียง 118,000 บาทเท่านั้นนะครับผมขายเงินสดนะครับคันนี้ครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้โทร 0858179617 นะครับผม หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ MM2919 ครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ฟรี 100 กิโลแรกครับผม นอกนั้นก็คิดตามระยะทางว่ากันไปครับ เหนือใต้ส่งหมดนะครับ มีรถเทรลเลอร์บริการนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ